หลวงน้ำทาของสปป.ลาวเผชิญกับฝนตกหนักนะครับ จากอิทธิพลของพายุยางิที่อ่อนกำลังลงไปก่อนหน้านี้ จนเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ ล่าสุดเนี่ยมีภาพปรากฏออกมาเป็นภาพของเขื่อนน้ำทา 3 นะครับ ที่พบว่าระดับน้ำเพิ่มสูงมากจนเกิดภาพนี้ขึ้นครับ คุณผู้ชมลองดูนะครับ นี่คือแนวสันเขื่อน และด้านซ้ายเนี่ยคือท้ายเขื่อนแล้วนะครับ จะเห็นว่าบริเวณเขื่อนน้ำทา 3 ซึ่งเป็นเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้า กั้นลำน้ำทาในแขวงหลวงน้ำทาทางตอนเหนือของสปป.ลาว ระดับน้ำสูงมากจนล้นแนวสันเขื่อน แล้วก็เริ่มหลากเข้าท่วมอาคารที่อยู่โดยรอบ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมา อีกจุดหนึ่งคือที่บ้านโพนไซเมืองน้ำทาแขวงหลวงน้ำทานะครับ ก็เกิดน้ำท่วมอย่างหนักตั้งแต่เมื่อวันก่อนครับ ต่อเนื่องจนถึงเมื่อวานนี้ เนี่ยคือเมื่อวานนี้ครับ ก็ยังท่วมหนักอยู่เหมือนกัน กระแสน้ำค่อนข้างเชี่ยว ทำให้ชาวบ้านไม่สามารถอยู่อาศัยในบ้านเรือนได้ ต้องอพยพออกมาอยู่ด้านนอกกันหมดเลยครับ
ຂົວນາເຕີຍ ຂົວນາເຕີຍ ໂອ້ เห็นแล้ว ຂົວນາเตยนะ ไปละ นี่เลย น้ำท่วมตั้งหมดละ ຂົวนาเตย ขัวนา
ขัวนาเตย หรือว่าสะพานนาเตยนะครับ
ค่ะ
นี่ น้ำคือเกินกว่าระดับของสะพานแล้วอะครับ แล้วก็ไหลบ่าเข้าท่วมชุมชนแล้วครับ เพิ่มสูงขึ้นเร็วมาก แล้วก็คุณผู้ชมจะสังเกตว่ามีกิ่งไม้ เศษขยะเนี่ยลอยมาติดเป็นจำนวนมาก รถเนี่ยไม่สามารถสัญจรได้แล้วนะครับ ขณะที่ผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์มีการโพสต์ขอความช่วยเหลือนะครับ โดยระบุว่าน้องสาวติดอยู่ภายในอาคารของสนามบินหลวงน้ำทา ไม่สามารถออกไปได้ เนื่องจากมีน้ำท่วมในพื้นที่โดยรอบ นี่คุณผู้ชมหอบังคับการบิน นี่คือสนามบินนะครับคุณผู้ชม ไม่ใช่แม่น้ำนะฮะ พร้อมกับระบุว่าจุดนี้มีผู้ประสบภัยกว่า 20 คน รวมทั้งเด็กและผู้สูงอายุ ลองดูภาพมุมกว้างของสนามบินกันหน่อยครับ ถ้ามองออกไปไกลๆ คุณผู้ชมนู่นเลยนะครับ หลังคาสีน้ำเงินน้ำเงิน นั่นคือตัวอาคารสนามบินนะครับ ส่วนบริเวณด้านหน้าที่เห็นเป็นน้ำสีน้ำตาลเข้มเนี่ยครับ ก็จะเป็นตัวรันเวย์ครับคุณผู้ชม ถัดจากตัวอาคารสนามบินนะครับ จะเป็นตัวรันเวย์ เป็นลานจอดเครื่องบิน น้ำท่วมหมดเลย ถัดมาด้านล่างที่เห็นพายเรือกันอยู่ รถถูกน้ำท่วม จริงๆ ตรงนี้เป็นถนนครับ เป็นถนนข้างสนามบิน แล้วก็ปรากฏว่าน้ำท่วมสูงทีเดียวนะครับ มีคลิปบรรยากาศของคนที่พายเรือผ่านถนนเส้นนี้ เพื่อที่จะนำสิ่งของบรรเทาทุกข์เข้าไปส่งมอบให้กับชาวบ้านมาด้วยครับ
ทีม LAT กำลังมาฮอดตลาดเมืองน้ำทา ตลาดบ้านหลวง
บ้านอยู่แม่สาย
สภาพแคมสนามบิน เส้นสนามบิน รถจมน้ำหมด ยังต้องการความช่วยเหลือหลายที่สุดเด้อ และด่วนที่สุด ພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນຍັງຕິດຢູ່ຫຼັງຄາบ้าน ຫຼັງຄາเฮือนຫຼາຍ ອົດທົນ
การช่วยเหลือตอนนี้ต้องใช้เรือยางค่อยๆพายเข้าไปตามชุมชนต่างๆ เนื่องจากน้ำท่วมสูงมาก บางคนที่ติดอยู่ในบ้านเป็นเวลานาน เมื่อมีความช่วยเหลือมาถึง ก็ถึงกับร้องไห้เลยครับ
ອົດທົນ ອົດທົນ ກຳລັງລຳລຽງກັນເດີ ອົดທົນ ເອົານ້ຳໄປກິນກ່ອນໄວ້. ໄຕ່ມາໄດ້ບໍ່? ໃຫ້ຜູ້ຊາຍໄຕ່ມາແມ ມັນເຂົ້າບໍ່ໄດ້ເນີ. ທາງໃນມີນ້ຳກິນບໍ່? ທາງໃນ.
มีรายงานว่าเมื่อวานนี้กองพันใหญ่ 703 กองบัญชาการทหารอากาศของ สปป.ลาว ได้นำกำลังทหารและเครื่องบิน 4 ลำ รวมทั้งเรืออีกจำนวนหนึ่งเดินทางเข้าไปที่แขวงหลวงน้ำทาแล้วนะครับ โดยได้นำเครื่องบินไปลงจอดที่สนามบินแขวงอุดมไซ แล้วก็ขนส่งอุปกรณ์ต่อไปยังแขวงหลวงน้ำทาอีกทีหนึ่ง ขณะที่ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็อุทกศาสตร์ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของลาว ได้ออกประกาศแจ้งเตือนภัยฝนตกหนักบริเวณภาคเหนือและภาคกลาง ไปจนถึงวันที่ 13 กันยายน จึงขอให้ประชาชนเตรียมพร้อมรับมือจากฝนที่ตกหนัก จุดนี้ค่อนข้างน่าสนใจครับ คุณผู้ชมลองดูแผนที่ไปพร้อมกัน เส้นทางของลำน้ำทาที่ตอนนี้กำลังเอ่อแล้วก็ท่วมบริเวณหลวงน้ำทาอยู่ สุดท้ายปลายทางแล้วจะไหลลงสู่แม่น้ำโขงที่เมืองปากทา แขวงบ่อแก้ว ประเทศลาวนะครับ พอลงที่แม่น้ำโขงก็ต้องประเมินกันต่อเลยครับว่าปริมาณน้ำที่จะไหลลงสู่แม่น้ำโขงมันมีมากน้อยแค่ไหน แล้วก็แม่น้ำสายนี้ยังถือว่าเป็นหนึ่งในลำน้ำสาขาสำคัญของแม่น้ำโขงอีกด้วย คุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปที่สถานการณ์ที่แม่สาย แม่น้ำสายก็จะไปรวมกับแม่น้ำรวก
ค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วก็จะไปไหลลงสู่แม่น้ำโขงเช่นเดียวกัน ตอนนี้ทุกสายของแม่น้ำไหลลงสู่แม่น้ำโขง ก็คงจะต้องประเมินกันต่อว่าระดับน้ำโขงจะต้องเพิ่มสูงขึ้นอีกมากน้อยแค่ไหน